ฉากนี้จาบทเกี่ยวเป็นเกี่ยวบันสวัสดธรรมชาติมนุษย์นี่ต้องมีพอบ่ต่างกัน แต่ก็มีแบ่งสันสูงต่ำดำขาว วาสนาคนเฮาแบ่งกันบ่มีใด เว้าบ่ไก่บ่ไก่มันสิไหลไปนาบัดนี้โง่มาหาจำปีลาคะนิ่ง ห่วง เหตุจังใดกะบ่สวงมันเป็นห่วงผู้ของยินเสียงห้องจองประตู ความอยากเห็นอยากคู่ถ้าให้ผู้ผัวนอนตอนนี้เขาความหลับประจวบกับความง่วง บัดนี้เวลาล่วงประมาณตอนคอนสว่าง ฝ่ายจำปีลอยยางมาไต่ลางยืนข้างเรา ไผนอนเฝ้าเป็นหูมา นี่นา เป็นผู้ใดนอนนี่เนาะ คือมานอนกองก้นจังสิเบิ่งจังหนึ่งกับบ่คือหมาเบิ่งจังหนึ่งกับบ่คือคน เฮ้ย วาย โตดเพิ่นคือคนอยู่ตลาด เฮ้ย
พ่อจะมาแล้วบ่พ่อ
เฮ้ยผีหลอกซอยกันเนี่ยผีหลอกผีหลอกตาโกนซอยเนี่ยผีหลอก
อยู่ใส่เลยพี่หลอกตาก่อนอยู่ใส่ ยังไงจะมีพี่หลอกตาโกน พี่หลอกตาทำ
ฮะ
ไอ้ที่ซอยกันเนี่ยมีหอดผีหนามาเฮียนเจ้านั่นน่ะ
ไอ้เจิ้น
พี่นามาป่ะนะ
ซอยกันเนี่ยผีหลอกไอ้ที่
เป็นตาฮักบ่พี่นามา
พอดีมันมาเขาเป็นผี
เฮ็ดจะได้ล่ะ
ได้โอกาสหลอกไปเลย
หลอกแล้วติ
อืม
เอาหลอกก็หลอก
ไอ้ที่
อย่าเฝ้าไปใส่เด้อให้หลอกนี่เด้อ
ซอยกันเนี่ย
เออ
อ่าอ่า
โอ้เอา
ไอ้
อ่า
ก็เอาห้อนห้อน
ที่
เออ
อย่าเฝ้าไปใส่ให้หลอกเนี่ย
อ่า
ยังไงนั่นน่ะ พัดลมพัดลม
ไอ้ที่ ยังเป็นระยาน
อ่า
มันมาหากันแล้วที่
อ่า
ไม่ยังอ่ะเนี่ย
ซอยกันเนี่ยที่ ผีหลอก
กูจะกินชายมึง
อ้าว
กูจะกินชายมึง
มันจะกินใส่ข่อย
มึงกินไส้แล้วกูกินเพียอ่อนมัน
ยังไงทีนะ อย่าเอ้ย
ไม่อย่าง
กูว่าแม่นผู้ใด
ใครเรา
กูละว่าแม่นผีหลอกมาหลอกกูอีหาอีปลาแดกตาคาบของตัวนี้
เอาเขาว่ามันไผ่
ไผ
บ่ได้แท้มันปลาแดกปลาเข็งตัวนี้แม่สัตว์อื่นบ่ได้
แม่นผู้ใดไอ้ทิศนี่
ลูกชายข่อยตัวเท่า
เนี่ยลูกชายเจ้า
อืม
คอยรับบ่ได้ โอ้ยคุณพี่ลูกอีหลีบ่อายสร้างมาเป็นตาอายไทยบ้านแท่นออา น้องได้ยินเขาซาว่าหมูผีปอบเป่ามาเขาใส่หูแต่กี้น้องบ่ฮูเขาไปอยู่เถียงนาบัดนี้เห็นกับตาจังอยากเจรจาเว้าฟังเด้อทิดคอยสิเว้าให้ฟัง ลูกเจ้าเป็นผีเป่าเฮาควรเอาไปพูดสิว่าโพดกะสร้างแล้วแนวคอยกะบ่มี นอพี่เออ ไอทิด ฟังให้เต็มสองหูเจ้านะ ลูกเจ้านี่ละเป็นผีปอบผีเป่าไทยบ้านไทยเมืองเฮานี่เพิ่นกะซาว่ามีปอบมีเป่าอยู่แล้ว นี่ละบางหนึ่งหันเป็ดไก่เพิ่นตายเบิดประเทศกับปอบเป้าสองตัวนี่ละกิน
เสียใจเป็ดไก่เขาเจ้าตายบ่ได้เกี่ยวกับทุกข่อยมันเป็นไข้หวัดนกตาย
อืม
ผู้ทุกข่อยบ่มักเป็ดมักไก่ไข่บ่เป็นลาบ
แล้วมึงเป็นไผไม่ด่ากูสด
กูเป็นเมียพอมึง
ๆแม่กูตายไปตั้งโดนแล้ว
แม่น
กูกับไม่มีลูกคือมึงคือกัน
นี่จากเฮียนกู
เออนี่มันเฮือนกูเด้อกูสิบอกให้
เอา
พอมึงโอนให้กูเรียบร้อยแล้ว
เอา
มึงนั่นละต้องเป็นป้ายหนีจากเฮือนกู มึงสิหนีหรือไม่หนี
มึงคือเสียงให้กูเป็นปอบข้างนอก
ปอบหรือมึงบอกปอบ
เป็นก็ได้ เฮ้ย
เท้าปอบพี่หลีเท้า
เออเออ
ปอบ นั่นน่ะ เท้า
ว้ายไอ้มึงอยากให้มึงตัวเป็นปอบกูก็สิเป็น
ปอบละพวกซุนน่ะปอบสิบโตเก้าโตพุ่น
ถ้ากูเป็นปอบมึงก็เป็นคือกัน อีปอบอีปอบหากินผัวคน
ไอ้ที่เห็นบางโน้นมาคอยปอบหากินหัวก็ได้ยินหมอนมาคอยได้ยิน
ยังไม่พอ เท่านั้น ยังเป็นปอบประแดกปลาหมอ ส่วนพี่น้องก็จอ คงจะเป็นปอบประแดกปลาช่อนโด เตรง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 
เตงเตงเต
อ้าวแต่เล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 ่เตรง
ง
ไม่อยาก
มึงอยู่เวทีหยัง
เล่ที่หมอลำ
มึงต้องล่ำ
ลำแต่ ยังบอกว่าเธอน่ะ ยังเป็นปอบไปแข็ง แล้วมันเล่นสัตว์ประกอนกุลเมืองกลางพระประมาณได้สุริยะเงเงกนอพัดเก่งตาละสาละกาละมองตาฉันจากมาในอุลาบังเวงฉันจากมาในอุลาบังเวงฉันร้องเพลงมาล่องกงกังไทยและกันเลยเนื้อมาจอรอวอ
เอ๊ะจ้า ไอ้ทิศ
ไม่ยังเท่า
ลูกเจ้าไหว้คอยเป็นปอบเป็นเป้าเจ้าได้ยินบ่ฮะได้ยินบ่มันไหว้คอยนั่นนะคอยบ่ย่อมคอยบ่ให้แล้วเด้อคอยสิบอกให้เจ้าต้องจัดการกับมันให้คอย
เอ้า มาฉุก
ไล่มันหนีบ่สั้นกันขามันทิมขันบ่เฮ็ดตามคำสั่งของกูคอยสิหนี
ทั้งข่อยทั้งกูโอ้ยอย่าอย่า
เท่าเท่ายอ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 
อุ้ยอย่า ยอยอ
คันบ่ยอกูบ่อยู่เด้กู
ยอยอยออย่าออกจากห้องยอยอ
เท่า เท่า
หยังเถ่า
เจ้าไปใส่บ่ได้ดอก
เอาเป็นหยังเถ่า
ข่อยเป็นโรคขาดผู้หญิงบ่ได้
โอ้ขาดเมียแล้วมันเป็นหยังพี่
ข่อยขาดใจแท้ละเท่า
โอ้เนี่ยบอกเขาเจ้าว่าซุ่มฮิตที่เรียกขึ้นสมอง
แม่นวะ
วาย
แต่แม่นตัวขาดผู้ยิ่งบ่ได้ฮิตที่เรียกขึ้นสมอง
มันบ่แมนจังซาน
ว่าจังใดสน
ขาดผู้ยิ่งบ่ได้มึงไม่ยินบ่เพลงเพิ่นร้องฮะ
ลองวางใด
ขาดเธอขาดใจ
เอ็นกายลงนอนกอดหมอนเชียงรัก คิดเห็นจะถีบดู คิดเห็นจะถีบ
โอ้ยปอบมึง กูเศร้าถีบแล้ว
เอาข่อยคือฟงมาไก่แต่สัก
โอ้ยนี่แม่
ข่อยคืดหลายโพด
โอ้คือเอาเนาะจัดการมันเดี๋ยวนี้
ร้องเยอะกว่า
ไอ้
น้องข่อยพ่อผู้ใหญ่อย่าเฮ็ดลูกพ่อแล้วเจ้าจะฟังความเศร้าเศร้าเศร้า
เอาเข้าไป เหยียบมันเข้าไปเลยเหยียบ เหยียบ
โอ้ยเมียว่าหยังกะเฮ็ดโอ้ยเมียบอกหยังกะเฮ็ดจะมันฟังคักเนาะฟังความเมียนี่บอกเขาเจ้าว่ากินเขาผีฟังความผีอืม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 
เหยียบ อีจืน
อืม
มึงเมาหยังคำสุดท้ายมึงหนึ่งหัน
อืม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 
มึงว่ากูเป็นบ่เนี่ย
เขาบ่ได้ว่าเจ้าข่อยว่าพ่อผู้ใหญ่พุ่น
เออแล้วไป
กินเขาผีฟังความผีอืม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 
กระสร้างมึงบ่ได้ว่ากูจัดการมาเลย
แม่น
เสียงดวงเนี้ยมินแล้วพอเห็นแป้วเปิดเป็นปอง
เศร้าด้าเศร้าด้า
การพ่อจับพ่อจองพองเต้าโคกเสนาเป็นน้ำหน้าหัวเมือน
อ๋อมึงว่ากูเหยียบมึงได้กูเหยียบมึงได้นี่
อ้าว มึงได้โยกขึ้นแล้วตีนมึงมันหายก็ได้หยุ่มอ้อยขึ้นรถสิบล้อพอได้ฮะน่ะ
ทั้งทายมู่เพื่อนพอกบเกลื่อนความจริง
หยุ่มออกพวก
มาได้เที่ยวผู้หญิงมานอน ลากหลอนเป็นสูง
กูไม่ได้เป็นสู้กูเป็นเมียพอมึง
ฮาลาเขาเอิ้นสู้
จานพ่อปักเสยูขี้เล่าใจอดสู้อย่าลูกหัวเมีย มา
เศร้าเด้อนี่เด้อ
ทั้งตบตีทั้งไหล ให้ลูกไปจากบ้าน เมียโขยานลาพไว้
พี่ เจ้าได้ยินบอกมันสั่งมันสอนเจ้าได้น่ะนะ
ใครบอกมึงมาสอนพ่อมึง
ภาษาลูกซื่อๆมันสั่งมันสอนอีหยังกระดอกกระเดียแท้
ใครบอก ใครบอก
จัดการมันเลย เอามันตายไป เอาอีก
มึงก็บลมเสผา
ใครบอก
อ่ะ
เออนั่นกูปุ
อ่ะ เหยียบมันไป
บ่ไปไกลได้จุกบัน
<laughs> สมน้ำหน้า
พอผู้ใหญ่จะเฮ็ดจังสั่นลูกเต้าคอยเว้า
บอก
กูเป็น
คอยจา
มันว่าคอยเป็นไผ
พ่อมึง
เอาละอย่าเฮ็ดมันเด้อ
ฮะ มึงหูจักแม่มึงบ่นี่ฮะ
พ่อแม่ก็ฮู้จักอยู่แต่ว่าอย่าเฮ็ดมันถอกข่อยขอร้องข่อยสิพามันลงทงดอก
ฮะ
อย่าไปว่าน้ำมันลำลีลำไรเหยียบมันเข้าไป
เศร้าเศร้า เศร้าโอ้ยเศร้า เศร้า จักอะไรเราก็ไม่รู้ระสู้มาเหยียบกันกูขอร้องกูขอร้องเยวเยว
เฮ้ย
หนีเด้อหนีเด้อคันบอก
มึงมาดูเท้า
มึงยังมีผิดอยู่เป็น
สาว
ผิดอยู่
เอา
อ้าว
อ๋อมึง
ไป ผัวไปผัวขวาย ผัว ผัวตายแล้วผัวขา ตายแล้วเท้าจะเป็นยังไงเท้าอ้าวฟื้นนะแม่ ฟื้น
เออ
มาแตกมาแตกเท้า อุ้ย
ใช่ละมันไปใส่ล่ะ
มันตีแล้วมันแลนหนีตัว มันแลนไปไสล่ะ หามันไหม
โอ้
เอาเลยจัดการเลย
ขาดผม
อย่าเห็ดอย่าเห็ด คอยออกจากหูไปคอยฆ่าโกนไหม
มาดีจังยัง
จัดการน้องมาเลยเหรอ
อย่าเห็ด
อ้า
มันทนได้มันทนไป
เศร้า
เอามันตายข้ามือเลยแบบหาลูกซื่อๆตัว
พอผู้ใหญ่เอาละเอาละเอาละ
เฮ็ดเอาไม่ก็ได้
เอาละ
เออ
เอาอีกเอาอีก
เศร้าเศร้าเศร้าไปดวงเอสิบห้าลงทวงว่าต้องอยู่น้ำหัวปอดมันพอแบบนี้กูเบิ้ลพอเด้อ
เออเออ
โอ้ตีละยืนเสยเนาะ เจ้าจะใส่นิสัยแบบร้อยหลังเขาบ่มัก ดวงเอ็
โอ้ยยังงงบีตีฮะ
ดวงเอาอีกเอาเย่แล้ว โอ้เย่
มา
โอ้เย่เย่
เจ้าเฮ็ดแบบใดมันมีแห้ง
โอ้เย่
เจ้าคือหูว่ามันมีแห้งอยู่
เย่
มันมีแห้งตัวเหยียบ
โอ้ ฮ่า
เหยียบเข้าไปเหยียบเหยียบเหยียบ
ฮ่าฮ่า โอ้ โอ้
ฮะ
โอ้เย่ โอ้
ถอดออก
อาจ้ะ ไอ้สบายร้ายของเรา
ไว้เขามันคือเหม็นเถอะ
ฮะนี่ใช่
มึงต่ออีกบ้า
ดวงก็บอก
ฮะ
ดวงวะตัวไผ่ตัวมันดวง
จัดการมันเลย
มึงสิกจกจไปใส่ หมอคำพันหันหาว อยากเอาใจเมียสาวสิเตะเต้าให้มันหมุน
เออ
เออ
มึงกล้ากวนให้คุณกูคือศูนย์แท้ละเท้า มึงกล้ากวนให้คุณกูคือศูนย์แท้ละเท้าฝ่ามือเต้าใส่กระบาล ละดอก
หามันเบิ่งว่ามันสิหนีหรือบ่หนี
กูว่าเนี่ย
มึงมาต่อความอีกแม่นบ่มั่วหนีแม่นบ่
อย่าลงกู
ไป มึงดูมึงดูมึงดูมันสู้
สู่แม่นบ่ มึงสู่มันสู่แม่นบ่ สู่แม่นบ่
สู้มันบ่ฮะมึงสู้มันบ่
สู่พ่อมึงแม่นบ่
มึงจักบ่นี่แม่มึงได้นี่แม่มึง
อ่า
หืม โจมันไปทิมลงพุ่นอ่ะ ทิมมาลงอ่ะ
รับบทหนักบ่มึง
บ่นัก
เอ๊ะ คันกูบอกให้ฟังกูมึงสิหนีบ่
เหยียบมัน
สิหนีบ่
เหยียบมันมา
บ่
โอ๊ยตำรวจเถอะ
ตัวไพ่ตัว ลูกเอ้ย คันพ่อบอกพ่อสอนกับเสียพ่อในแม่ อย่าดื้ออย่าลืนโดนโดนจังขึ้นบ้าน จังสี่ละคันพ่อบอกพ่อสอนแต่พ่อหักตัวลูก เด้อ
พ่อผู้ใหญ่
ครับ
กำลังทำอะไร
ผมสั่งสอนลูกครับ
แน่ใจหรือว่าสั่งสอน
ครับ
ผมยืนดูตั้งนานแล้ว
ครับ
แทนที่พ่อผู้ใหญ่จะทำตัวเป็นตัวอย่างแก่ประชาชนที่นั่งดู
ครับ
สั่งสอนแบบผิด ลูกเขาเจ็บเขาบวมเขาช้ำหมดแล้ว
ครับ
ไป ไปโรงพัก
ไปหัวแล้ว หัวแล้ว
เอาเท้า ตำรวจคือย่านเจ้า
อีจืนตัวนั้น
เอาบ่
เออ
จัดการเลยขายมันตายข้ามือเลยภาษาลูกแค่เอาไม่ก็ได้ตัว
โอ้นี่ บอกลูกทรยศ
ไปเงือดไปงอมันหยังตายมันตายข้ามือ
อืม อืม
บีบเข้าไป
อืม
ฮัดเข้าไปแน่นๆฮัดเข้าไป
อืม
มีหลายบอกกำลังฮัดเข้าไปแห้งๆใหญ่มันมีปากมีเสียงได้
หยุด
เอา โอ้ตายแล้วยังบ่ยอมนี่นะเอาลงไปตีนขี้โทษมึงน่ะ
เออ เออ
สมน้ำหน้า บอกดีบ่มักดี ตายอีหลีบ่ล่ะ เท่า เท่า ลูกเจ้าตาย
โอ้ยไม่ตายแล้ว
นั่นน่ะลูกเจ้าตายเจ้าขามันตาย
โอ้โทษทีแล้วเถอะ
เอาเจ้าขาลูกเจ้าตายเจ้าเสียจังไหนบัดนี้เจ้าสิมีความผิดนะนี่ นั่นน่ะลูกเจ้ามันตายแล้ว
มันตายหน่อยไปตัวนี่
แมนสมควรขึ้นมาตายอีก
ว่าแต่ว่าเบาแห้งบ่ได้ดิ
เนี่ย
เกิดไทยบ้านไทยเมืองคงหูจากในข่อยสีดอกจากผู้ใหญ่บ้านนี่ดิ
ติดคุกอีกต่างหาก
ไปเอากระสอบมา
กระสอบ
เออ
มาใส่มันดิบอก
แม่นเมียนโซมัน เท้าเลย โอ้ เขาทัดอ้าว
เอาขนาดเฮียมยังเศร้าเอาอยู่ติเท่า
โอ้
มันเป็นอย่างมันเพราะตายบ่
มันตายแล้วมันบ้าเงินไหมเท่า
บ่
อืม บ่บ่เป็นหยัง
ยา
ปันกัน
นั่น
โอ้ เอาเอาเอาเดี๋ยว
เอาเอาไว้ให้มันเอาไว้ให้มัน
ตีออกตีออก
ฮะ
ตี
ตี
เออ
ตีหยัง
ตีลงง่าออก
ตีเหรองะสิบ่เท่า
เออไป
โอ้ยนี่งาบ่ได้เนาะบักผี
เปียวรถอยู่มา
เนี่ยใส่กูอีกแล้ว
เออเจ้านั่นละ
สิลาออกจากการเป็นเมียอยู่ใส่ให้ใส่ขาดเมียก็เป็นได้คน
เร็ว โอ้
มาแล้วโอ้ยขอยเมียเอา
โอ้ มุมแรงมันเอาข่อยเนาะ เอา
เอาซอยกัน
เอาโจงซ่ากัน
เอาป้าพูดหน่อยๆมาหนักแต่บักห้านี่ก็ได้ น้อยลงหัวได้บักนี่
ไปโฆษณาให้มันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เอามันหนักเนาะ
โฆษณาให้ข่อยพี่
โอ้ย จะจอยคือหยัง
โอ้ยอย่าว่าเด้อ
ไปสิอยู่ซอย
นะ
เป็นไงเท่า
เดี๋ยว ข่อย ข่อยแหงจ้อยไก่สิตายเลยดิเจ้ามานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่
ข่อยกับ ข่อยกระจ้อยข่อยกับเมียคือกันนั่นตัวไป
โอ้
สารนางซ้ำนี่ก็บ่ได้